สบายดีพี่น้อง มาเลาะหาเห็ดเด้อจ้ามื้อนี้เด้อ พ้อกับช่องสาวหนิงบ้านนาคือเก่า มาเลาะหาเห็ดแถวไอ้นี่นะ ข้างตาฝั่งโขงน้ำของนี่พี่น้องนี่ สาวหนิงเคยเอาเนาะสิมาเลาะเบิ่ง ย่างผ่านเฮือนเขาเจ้ามาเพิ่นบอกว่า คนไปเยี่ยงอยู่เบิดคืนสิทันเขาบ่ล่ะ จังวะไปเบิ่งเนาะ ไปเบิ่งไปเบิ่ง เพื่อใดก็มีหาเขาบ่เห็นก็มีเนาะพี่น้อง สิเห็นหงบ่ล่ะ หมูมันปิดตา ป้าป้าพี่น้อง นี่ ครึ้มพี่น้องตอนเช้าๆคือทำท่าสิแดดบัดนี้คือครึ้มล่ะ มาผู้เดียวตอนแรกว่าสิไปหาอยู่หน้าพุ่นล่ะ เลยคิดเออแถวนี้เคยเคยเคยเอาเนาะว่าสิมาหาเบิ่ง อยู่ติดโค้งเลย เดี๋ยวตอนแรกสิออกมาหน้า เฮ็ดนะมีอยู่พี่น้องแต่ว่าอันเขาเจ้าเยื้องเนาะบ่ทัน ไปพี่น้อง แนมเบิ่งซอยกันในเด้อ อันนี้ตูบค่ายทหารพี่น้อง ค่ายก็แม่นแบบว่าอัน บ่แม่นดอกค่ายอยู่ทั้งลุมพุ่นเนาะแต่ว่าเป็นอันเพิ่นเฮ็ดท่าด่านอยู่นี่ แล้วก็เลยปลุกตูบแบบนี้ พวกที่อันมาขับเรืออันคิวนะพี่น้องตะกี้มันไปไทยได้เนาะ ก็สิมานี่ คนก็มานี่ เดี๋ยวนี้ไปบ่ได้แล้ว อือ เบิ่งแหน่พี่น้อง บ่งกือหลายๆมันมากินหน่อไม้ อืม โอ๊ย งาม่วงดอกตกมาใส่หัวนี่รับเลยเด้อนี่ เคยเอาในอันนี้แหละในเหงาไม้ กอไผ่บ้านนี่แหละ เห็นแต่แมงบ่งกือ บ่มีเห็ดสักดอกโพนนี่ก็ได้ เห็ดอันนั้นพี่น้องแต่เก่าเห็ดปวกพานออกในอัน หัวโพนอันนี้นะ คันออกก็สิทันเขาบ่เพนจังมาหาเนาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งน้ำของ ไปเบิ่งน้ำของปะ ว่าขึ้นแห้งขึ้นคอยทำไหน ขึ้นแห้งเติบด้วยน้ำแดง เห็ดปวกกระบอกออกนั่นนี่เนาะ ขึ้นแห้งเลยได้พี่น้องปะนะ ถ่วมมาเลยแถวอันนี้กกอันนี้นะ น้ำแข่น้ำเงือกนี่นะ พระเจ้าไหลมอง อืมป่าก็มีบ่อน น้ำขึ้นแห้งเลยพี่น้อง ขั้นสมัยตะกี้นะเนาะสมัยอัน โบราณนะ สมัยอันพ่อเฒ่าแม่เฒ่านะ มันสิบ่มีเขื่อนเด้พี่น้องน้ำมันสิท่วมสุปี กะสิอันยามนี้มันก็สิท่วมขึ้นมาฮอดพี่ พี่แล้วอยากเต็มพังอันนี้พี่แล้วพี่น้อง บ่แล้วแหละเวลาน้ำบกนะเนาะต้นไม้มันก็สิตายเฮาก็สิลงไปปลูกข้าวโพดปลูกมันปลูกอิหยังอะล่ะกิน ตามธรรมดาล่ะ งามคือหยังนี่ ก็คิดฮอดอยู่ได้แบบนั้นนะ ซุมื้อนี้มันบ่ค่อยท่วม บ่ท่วมเลยแหละ สิบปีท่วมเทื่อนึง มียอดกฐินพี่น้องงามงามนี่นี่ กินกับส้มตำโอ้คักขนาด เก็บเอาก่อน ที่กินกับส้มตำ หัวปีกแม่ตัวน้อยกูจะตกลงนี่นะรีก่อนลูก ซื้อกินอยู่บ่ล่ะเก็บก่อนพี่น้อง พี่น้องเลาะมาทางนี้ ตัวโน่กับปากดามัน ได้ยินเสียงไก่ปลากระตากเพิ่นพากันแล่นเข้าไป อยู่ทางหลังวัดนี่เนาะพี่น้อง มาผู้เดียวพี่น้อง พุ่น เสียงไก่ห้องกะกะไปแล้ว แม่นไก่บ่เนาะคือเสียงห้องกะกะ นี่พี่น้องเครือเขาอัน เครือกอยนะพี่น้องเครือกอยเครือเขากกนะ คนสมัยตะกี้อึดเขาคุดหัวนี่ละมากิน เฮ็ดยากเด้อพี่น้องเพื่อจะได้กิน ได้กินง่ายๆเด้อนะ ข่อยบัดคนย่านบงบัดนี้ใบไม้คือเหียนแท้ เกยอีหยังกัดเนาะ คือสิไปได้คือหกแท้ น้องแม่กะสะพี่น้อง อือหือ หกเกิน ใครแน่แต่ว่ามีอัน โอ๊ย มีโตโน่กับปากดำมานำ มันบ่ออกบ่ คือบ่เห็นวะ หรือเขาเก็บเอาเบิดละบ่มาสายมาซ่า ไปหมุนเข้าไปในพู้นแล้ว โอ้ย ตอนนั้นเก็บเอาแถวนี้แหละกับน้องหลานะ บ่มีพี่น้องบ่มีเห็ดหยังเลย ตอนนี้สิเอาหน่อไม้โจด ยุงหลายหลายพี่น้อง เห็นบ่นี่ ตัวนี้น้อยเนาะคือว่าแหละ หุ่มมาเป็นร้อยโอ้ย เอาหน่อไม้โจดนี่พี่น้องกอหน่อไม้โจด ทางนั้นก็มี หางโคกๆได้ เฮ้ย เข้ายังไงล่ะเนี่ย นี่พี่น้องหน่อไม้โจดมีอยู่ ครับผม แม่งบ่จังนี่ แม่งพี่น้อง หน่อไม้อันนี้เออ เฮ้ยบาดมือขอแล้วหน่อไม้อันนี้มักแมง มีหลายอันอยู่ พวกอันน่ะเหี่ยวแล้ว โอ้ยของคือไปบ่ฮอดซะดอก ยุงอะหลายหลาย ข้าแม่นอัน เออพี่น้องมานอยู่ได้ ฮะสาวนี้เห็นเห็ดไข่ดอกหนึ่ง <laughs> แต่ก็มาโพดนี่แหละตอนนี้ก็ได้เห็ดปวกนี่เด้ ดอกสวยๆงามๆ พอดีพี่น้องจุ่ม อืม เสียงงูสนั่นอยู่ โอ้สองดอกตัวพี่น้อง โอ้ยลูก นี่อันนี้จีน้อย อันนี้ก็น้อยพี่น้อง น้อยน้อยก็เอาซะ เอาไปแกงหามีหมูเดี๋ยวออกมาหาอยู่นะอีก ดอกนี้งามๆ เดี๋ยวสาวหนิงสิเลาะลงไปทางอันหอเจ้าปู่พี่น้องหน่อไม้ก็เอาเห็ดก็เอาอันหน่อไม้บาดมือเจ็บแสบๆแต่เก่าแถวนี้พี่น้องเห็ดไข่เขียวออกดีดีเด้อสาวหนิงเนี่ยมาเห็นนี่เห็ดดอกหนึ่งเห็นบ่พี่น้องเห็ดปวกได้นี่นะมีเห็ดมีอันอย่างก็หอยงอยอยู่นี่ <laughs> ออกดอกเดียวนี่บ่โอ้ยน้ำก็พอน้ำเนาะอันนี้หน่อไม้กะสะนี่ได้หอเจ้าปูอยู่นี่ยังบ่เห็นอยู่หอเจ้าปูนะมันหกเดี๋ยวเดี๋ยวส่องหาเห็ด หาเห็ดนะจนโค้มต่อไปได้นี่โตโน่กับปากดำก็จะไปใส่ทิ่มค่อยเลยนี่พี่น้องหอเจ้าปูเนาะเออมาแล้วคือบ่เห็นเห็ดปวกตาบดอกใหญ่ๆเนาะจะกระพอแกงดอกเดียวเนาะถ้ามันดอกใหญ่พี่น้องมันซ้ำสองฝ่ามือนี่พอแกงอีหลีขามันซ้ำกับปั้นบ่มีเห็ดมีหอนเลยโอ๊ยนี่พี่น้องหอเจ้าปูเพิ่นเอิ้นหอเจ้าปู่ถ้าไปสิไปทางใดก็มาอันมาขอบมาบอกเพิ่นน่ะนะเมื่อเมื่อเมื่อบ่ได้ได้พี่จ้านี่ก็บ่มีสาวหนิงขามหัวมาฟังนี่พี่น้องมีอยู่ใดพี่น้องหนึ่งสองสามสี่ยอดโอ๊ยบาดมือได้เด้อนี่หน่อไม้อันนี้นะสี่ยอด สอบมาก่อนพี่น้อง ทางนั้นก็มีอยู่ โอ้ลืมเบิ่งพี่น้อง ทางนี้ก็มีอยู่แต่ โอ้ย เย็นนี้ที่ตกลงอันนี้ <laughs> ตกลงน้ำ นี่นี่พี่น้องนอนนี่ โอ้ย นี่ คนไม่ได้ขับมาเนาะ มันคาหัวเด้ นี่นี่กำลังขึ้นมา พี่น้อง อันนี้ก็มีซ้อนกัน แต่ว่ามัน บ่ได้ถือเสียมมา โอเค เลิกหลายยอดเด้อพี่น้องคนน่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้ายอด โอเค เดี๋ยวไปเบิ่งก่อนลงมาหอดแล้วพี่น้องแคมห้วย นี่นี่พี่น้องมาเบิ่งแมงอันยังเกาะ แมงหน่อไม้นะพี่น้อง นี่ เอ้า ไปแล้ว กินแซ่บอยู่เลยพี่น้องแมงอันนี้ เดี๋ยวสนิงมาหาหน่อไม้ก่อน อันนี้หน่อไม้ไผ่ป่าพี่น้อง หน่อใหญ่อันนี้ เป้าหมายเราคือหน่อไม้โจด โจดโจด แต่ว่าแมงซะเหลือเกิน น้ำกะเกาะเกาะ แมงพี่น้องนะเห็นบ่มีนอแต่ว่าแมง หลีกเด้อปากดำน้ำเกาะมึงเด้อ คือหกเท่าล่ะ เมื่อบ่เนาะ บ่ไปดอกพี่น้อง ย่าน เปลี่ยนใจ เมื่อดีกว่า มาเด้อปากดำ แม่เมื่อปะเด้อ นี่มาเบิ่งก่อนนี่ โอ้ก่อหน่อไม้ไผ่ป่าเนาะก่อบักใหญ่หน่อเดียวก็พอแกง ก็อยากกินอันที่มันลำบากในจักหน่อย <laughs> หน่อไม้พี่สังอันนี้หกแท้ แมงมันสำเร็จนะพี่น้องพอดีแกง ลืมแนมเบิ่งกล้องให้พี่น้องเบิ่งนะแต่หัว อันนี้นะคะก็ขึ้นมา น้อยโพด นั่นอันนั้นงามๆอดหลอดอยู่ ตาแซ่บ นี่นะ อุ้ยนอนน่ะก็งามๆเลย คือสีชมพูงามแท้นี่นะ <laughs> เห็นบ่พี่น้องงามๆแต่ว่าแข็งเด้หน่อไม้นะ ก็บ่ได้แข็งเด้เนาะ <laughs> อันนี้ก็งามแต่ว่ามันสั่น พอแกงแล้วล่ะจ้าพี่น้องกำลังสิเมื่อเห็นอันนี้ โอ้ยอีสันเห็นเห็ดปวกตาบตัวหลายดอกอยู่ เห็นบ่เนี่ย เห็ดปวกตาบเด้อพี่น้องอันนี้นะ หนึ่งสอง สาม โอ้ยหลายดอกพี่น้องห้าหกดอกพุ่นน่ะ พุ่นดอกน่ะก็ล่มแล้วมันเฒ่า ดิ มันสิออกน้ำโพนมีปวกพี่น้องเฮ็ดนะ หากระพ่นก็มีพวกพี่น้องทั้งนะ เบิ่งสานิงเก็บก็ได้หนาพี่น้องหลังจากที่หาหน่อไม้หาเห็ดได้เห็ดก็ได้พอปนพี่น้องนี่เด้ ได้เห็ดไข่สองดอก โอ้ยใช่ละ สองดอกนี่เด้ เห็นปะ เห็ดไข่ดอกนี่เขียวงามๆเลยพี่น้อง อันนี้เห็ดปวกตาบพี่น้องออกน้ำโพน ออกเป็นหมู่สิบ สิบเอ็ดสิบสองดอกพอได้เห็ดปวกตาบนี่ พอดีพอปนเลยพี่น้องหน่อไม้ก็ได้หลายอยู่เด้ งามๆอันนี้สีชมพูงามๆแดงๆ อันนี้ก็สิได้ลาไปก่อนพี่น้อง หมักไหม้ปลาพี่น้องหมักอันยังก่อนอันนี้นะ เห็นแม่เอิญว่าหมักตีนตังตีนโต๊ะตีนตั้งนี่แหละว่ะ หมากพี่สัง ประมาณนี้แหละ <laughs> จ้าคลิปนี้ก็ฝากไว้สำหรับเด้อพี่น้องยังอยู่ป่าอยู่จ้า พ้อกันคลิปหน้าเนาะเดี๋ยวสิแกงหน่อไม้สุกินแล้วก็สิป่นเห็ดสุกินเด้อจ้า บายถ้าถูกอกถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ช่องสาวหนิงบ้านนาในเด้อจ้า ลาไปก่อนแล้วฮ้อนฮ้อนพี่น้องเมื่อย กำลังเดินกลับพี่น้องก็เห็นยอดอันผักสะไลเนาะสาวหนิงสิเก็บไปกินกับแกงหน่อไม้ตัวยอดมัน โอ้ยดับเบิดแหละ <laughs> มุนเบิดแหละ ดึงเอาโลด อร่อยคือหยังนี่กินนะ หมากมันแห้งแซ่บเด้พี่น้อง โอ้โอ้โอ้เครื่องงามๆดึงหวดเอาโลด พอถึงบ้านก็หูดกินหูดกิน <laughs> คืองัวนี่ <laughs> นี่พอ <laughs> เต็มกระตาแล้วบาดนี้ กินกับแกงหน่อไม้พี่น้อง เมื่อนี้ก็สิต้ม